สำหรับคนที่อยากจะมีจมูกโด่งปลายเชิด จมูกโด่งปลายพุ่ง มาเปลี่ยนจมูกบานให้ดูเล็กลงดูโด่งขึ้นด้วยเทคนิคการนวดจากประเทศญี่ปุ่น ปลายจมูกก็คือจุดที่กระดูกอ่อนบริเวณปีกจมูกทั้งสองข้างซ้ายขวามาบรรจบกัน การยกเชิดปลายจมูกให้สูงขึ้นจะช่วยให้คนที่มีจมูกค่อนข้างบานทำให้ปีกจมูกดูเล็กลง จมูกโดยรวมดูโด่งขึ้น และยังเพิ่มให้ใบหน้ามีความสวยมั่นใจและดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพราะเป็นทรงจมูกที่ดูคล้ายจมูกฝรั่งหรือจมูกสายฝอ วันนี้เรามีวิธีการนวดเพื่อยกปลายจมูกให้เชิดสูงขึ้นอย่างธรรมชาติ ด้วยเทคนิคจากประเทศญี่ปุ่น ถือเป็นทางเลือกหนึ่งที่ปลอดภัยและเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบการทำศัลยกรรมค่ะ มาเริ่มกันเลย ท่าที่ 1 เอามือมาประกบกัน ใช้นิ้วก้อยใส่ในรูจมูก ดึงลงและยกขึ้น ทำค้างไว้ 1 นาที ท่านี้จะช่วยให้ปลายจมูกยื่นไปข้างหน้า และยังช่วยยกเชิดปลายจมูกให้ดูสูงขึ้น ท่าที่ 2 ใช้นิ้วก้อยวางที่ร่องริมฝีปากบน และใช้อีกนิ้วจับปลายจมูกยกขึ้น ค้างไว้ 1 นาที ท่านี้จะช่วยให้ปลายจมูกยกตัวสูงขึ้นจากฐานจมูก ปีกจมูกดูเล็กลง เสร็จแล้วค่ะ เพียงทำวันละ1ครั้งเป็นประจำติดต่อกัน 2 เดือน และลองเช็คผลดูนะคะ ก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่กลัวการทำศัลยกรรมค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ